ชาวลัคนาสิงห์ในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนายน การงานของคุณตอนนี้นะคะ จะบอกว่า คุณน่ะอาจจะเหนื่อยนะคะ แต่สิ่งสำคัญคือ คุณฝ่าฟันมาได้จนถึงทุกวันนี้ก็เพราะความสามารถของคุณ และที่สำคัญก็คือมันเหนื่อยน้อยกว่าที่ผ่านมานะคะ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องวอรี่อะไรเลยนะคะ เพียงแค่คุณตั้งมั่นทำให้ดี และสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาคุณนะคะ ขอแค่คุณอดทนแค่นั้นเองค่ะ การเงินของคุณนะคะ อยากจะบอกว่าถึงแม้ว่าคุณจะเหนื่อยสักแค่ไหนมันคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณทำแค่นั้นพอ ที่สำคัญคือ คุณ หาเงินจากน้ำพักน้ำแรงของคุณจะดีที่สุด ถ้าเป็นช่องทางอื่นเนี่ย มันก็จะทำให้คุณรู้สึกว่ามันช้าจังนะคะ เพราะฉะนั้นมาจากผลงานของคุณล้วนๆเลยนะคะ คุณเก่งอยู่แล้วทำให้เต็มที่ และก็ เก็บหอมรอมริบให้ดี หากได้เงินเข้ามานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ส่วนความรักนะคะ คนที่มีคู่สำคัญคือคนรักของคุณนั่นแหละ คอยอยู่เคียงข้างคุณแล้วก็คอยส่งเสริมคุณนะคะ อันนี้ก็ยินดีด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นทุกอย่างให้คุณ ยังไงก็ทนุถนอมความรักให้ดี และหากใครอยากจะสอบถามเพิ่มเติม ทักมาหาบียันตรานะคะ บีมีคำตอบให้ค่ะ